เกมมิ่งโน้ตบุ๊กงบ สองหมื่น กลางๆ ใช้สเปคเป็น AMD Ryzen สี่พัน Series ซื้อรุ่นไหนดี สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาพูดถึงเกมมิ่งโน้ตบุ๊กของทางฝั่ง ซี พี ยู AMD Ryzen สี่พัน Series กันบ้างนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่า ซี พี ยู AMD Ryzen สี่พัน เนี่ยก็แรงขึ้นกว่าเดิมแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ การกินไฟเนี่ยก็ลดลงด้วยรวมถึงอุณหภูมิเนี่ยก็เย็นขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับผม เพราะว่าใช้สถาปัตยกรรมขนาด เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองโดยเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen สี่พัน Series นี้นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกัน ซึ่งเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู AMD Ryzen สี่พัน Series ที่เป็นรหัส H นะครับผมจะมีวางขายด้วยกันทั้งหมด สี่ เจ้าด้วยกันนะครับนะปัจจุบันนี้ก็คือมีตัวแบรนด์ ASUS นะครับ ก็คือเจ้าตัว TUF Gaming นะครับผม A สิบห้า เอฟ เอ ห้าศูนย์หก แล้วก็ตัว HP Pavilion Gaming 15 นะครับ แล้วก็มีตัว Lenovo Legion ห้า และสุดท้ายนะครับก็คือ MSI Bravo 15 นั่นเองนะครับผม โดยทั้ง สี่ รุ่นเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงไหน สเปคเป็นยังไง แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไง มาดูกันครับผม มาเริ่มต้นกันที่แบรนด์ ASUS กันก่อนนะครับผมกับเจ้าตัว TUF Gaming A สิบห้า เอฟ เอ ห้าศูนย์หก นะครับ รหัสเนี่ยจะเป็น เอช เอ็น หนึ่งสามแปด ที นะครับผม ซึ่งเป็นตัวแรกที่นำมาขายในประเทศไทยเลยนะครับสำหรับ Gaming Notebook ที่ใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen สี่พัน Series นั่นเองนะครับ สเปคเจ้าตัวนี้จะใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับผม หก Core สิบสอง Thread แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับผมขนาด สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก ด้วยกันนะครับ แล้วก็แรมตัวเนี้ยให้มาขนาด แปด กิกนะครับผม บัส สามพันสองร้อย แล้วก็ความจุตัวเครื่องครับให้มาเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผมสามารถอัปเกรดได้อีกหนึ่งแถว แล้วก็รวมถึงสามารถใส่ ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า หรือ เอส เอส ดี ธรรมดาด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผม หน้าจอตัวนี้นะครับให้มาเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับผมแล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ส่วนขอบเขตสีหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยกันนะครับผม การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เป็นแบบ Wi-Fi ห้า โดยราคาเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน โดยจุดเด่นของเจ้าตัว TUF เครื่องนี้นะครับก็คือจะได้การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti เลยนะครับผมแล้วก็มีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับที่เป็น Type C แบบ ดี พี นะครับหรือก็คือ Display Port นั่นเองทำให้สามารถต่อจอแยกเพิ่มได้อีกหนึ่งจอด้วยกันนอกจาก เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีฟีเจอร์เรื่องของ Anti Dust นะครับก็คือจะมีช่องเป่าระบายฝุ่นออกนะครับทำให้ฝุ่นไม่สะสมในพัดลมนั่นเอง ถัดมานะครับมาดูเจ้าตัว HP Pavilion Gaming 15 นะครับรหัส อี ซี หนึ่งศูนย์สี่หก เอ เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งเป็น gaming notebook ที่เปิดตัวมาแบบเงียบมากๆนะครับไม่มีข่าวข่าวอันใดจู่ๆก็วางขายหน้าร้านเลยนะครับโดยสเปคเจ้าตัวนี้นะครับจะใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช แล้วก็การ์ดจอนะครับจะใช้เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับผมแล้วก็แรมตัวนี้นะครับให้มา แปด กิกนะครับผมบัส สามพันสองร้อย นะครับ ความจุตัวเครื่องนะครับให้มาเป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ พี ซี ไอ อี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็มีหน้าจอนะครับขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับผมแล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับผมส่วนขอบเขตสีเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับพิเศษมากๆเลยคือให้ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเป็นแบบ Wi-Fi หก ด้วยนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว HP เครื่องนี้นะครับจะวางจำหน่ายราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยถือว่าถูกมากๆเช่นกัน ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว HP เครื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องของขอบเขตสีหน้าจอนั่นเองนะครับซึ่งให้มาสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยกันนะครับหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของประกันเนี่ยเจ้าตัว HP นะครับให้ประกันเป็นแบบ สอง ปี On Site ด้วยนะครับหากมีปัญหาอะไรเนี่ยซ่อมฟรีถึงบ้านตัวที่ สาม นะครับ เรามาดูเจ้าตัว Lenovo Legion ห้าสิบห้า เอ อาร์ เอช ศูนย์ ห้า กันบ้างนะครับผม ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผม โดยเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า เครื่องนี้นะครับ จะมาพร้อมกับสเปคที่ใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า เช่นเดียวกันนะครับผม สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอนะครับก็จะใช้เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ขนาด สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก มาพร้อมกับ RAM แปด กิก นะครับผม แล้วก็มีความจุตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู พี ซี ไอ อี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วยกัน หน้าจอนะครับจะเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับผม โดยเจ้าตัวเนี้ยจะรองรับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยกัน แล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี แล้วก็มาพร้อมกับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi หก โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน โดยจุดเด่นของเจ้า Lenovo Legion ห้า เครื่องนี้นะครับก็คือมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A มาให้ถึง สี่ พอร์ตเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับ ทาง Lenovo เนี่ยได้อัปเกรดมาเป็นแบบ On-Site Service สอง ปีบวกกับ Premium Support มาให้อีกด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับกับเจ้าตัว MSI Bravo สิบห้า นะครับ รหัส เอ สี่ ดี ดี อาร์ ศูนย์ สาม แปด ที เอช นะครับผม โดยสเปคเจ้าตัวนี้นะครับจะใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้การ์ดจอเป็น AMD Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับผมขนาด สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับใช้ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยเป็นค่ายแดงล้วนเลย RAM นะครับตัวนี้ให้มาขนาด แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ความจุตัวเครื่องเป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู พี ซี ไอ อี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก เช่นเดียวกัน หน้าจอตัวนี้ครับให้มาขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับผมก็รองรับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ส่วนขอบเขตสีหน้าจอเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยกัน การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Wi-Fi หก แล้วก็มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน โดยจุดเด่นของเจ้า MSI Bravo เครื่องนี้นะครับก็คือเป็นโน้ตบุ๊กค่ายเดียวในตลาดตอนนี้เลยที่ใช้ทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู เป็น AMD นะครับผมทำให้เจ้าตัวหน้าจอเนี่ย support กับเทคโนโลยี FreeSync ด้วยนั่นเอง โดยความแรงของการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นะครับจะพอๆกับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti ด้วยกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวแบรนด์ MSI เนี่ยยังให้ Heat Pipe มาในเครื่องถึง หก เส้นนะครับผมบอกเลยว่าในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ย MSI ไม่มีแพ้ใครแน่นอน แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับเจ้าตัว MSI Bravo เครื่องเนี่ยถือว่าเบามากๆนะหนักเพียง หนึ่งจุดเก้าหก กิโลกรัมเท่านั้นเอาละครับหลังจากที่เพื่อนๆฟังสเปคแล้วก็จุดเด่นของโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นไปนะทีนี้แอดมินบอลจะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะเหมาะกับใครเหมาะการใช้งานแบบไหนนะครับผมเริ่มจากเจ้าตัว ASUS กันก่อนนะครับผมเจ้าตัว ASUS TUF Gaming นะครับผม เอฟ เอ ห้าศูนย์หก เครื่องนี้แน่นอนว่าดูจากสเปคเนี่ยให้มามากกว่าใครนะครับก็คือได้การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับผมในราคาแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะผมถ้าพูดในเรื่องของหน้าสเปคเนี่ยบอกเลยว่า ASUS เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะรวมถึงการอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยก็อัปเกรดได้มากกว่าเพื่อนด้วย เหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กแรงๆในราคาประหยัดนั่นเองนะครับผมถัดมาเป็นตัว HP Pavilion Gaming 15 ตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าจุดเด่นของมันเลยก็คือ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กมาทั้งทำงานกราฟิกนะผมแล้วก็สเปคแรงๆเนี่ยแล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ถือว่าโอ้โหเด็ดดวงมากๆแล้วก็มี Wi-Fi หก ในตัวด้วย แถมราคาเนี่ยถูกกว่าใครเพื่อนใน สี่ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่บอกเลยว่าของเนี่ยหายากมากๆนะครับผม ส่วนเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า เครื่องนี้นะครับ แม้ว่าสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนตัวรุ่นอื่นๆเขานะครับ แต่ในเรื่องของดีไซน์เจ้าตัวนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะครับผมก็คือสีสันเนี่ยจะเป็นแนวเคร่งขรึมนะครับไม่มีสีสันฉูดฉาดเลยนะจะเป็นแบบโทนสีดำเทาทำให้เราสามารถไปเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะครับผมยกเครื่องเจ้าตัว Lenovo Legion เนี่ยไปวางในที่ประชุมนะครับก็จะไม่มองว่าเป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกมจนเกินไปนั่นเอง รวมถึงถ้าหากเพื่อนๆมีงบเพิ่มขึ้นมานะครับเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า เครื่องนี้นะถ้าเพิ่มเงินอีก หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ได้ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าตัว MSI Bravo สิบห้า เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เหมาะกับคนที่ต้องการเกมมิ่งโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบาๆนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยหนักเพียง หนึ่งจุดเก้าหก กิโลกรัมเท่านั้นนะครับซึ่งปกติแล้วเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักเบาๆเนี่ยราคามักจะแบบ สี่หมื่นห้าหมื่น บาทขึ้นไปกันหมดเลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้ให้มาได้ในราคาแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมถึงสเปคอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียว ส่วน Acer และ Dell นะครับเร็วๆนี้ก็จะมีโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen สี่พัน Series เช่นเดียวกันนะครับผมทางฝั่ง Acer เนี่ยก็จะเป็นตัว Nitro ห้า นะครับผมทางฝั่ง Dell เนี่ยก็จะเป็นตัว จี ห้า เอส อี นะครับหรือ Special Edition นะครับผมซึ่งเร็วเนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายเช่นเดียวกัน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับก็รอเปรียบเทียบกับ สอง ตัวนี้ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเกมมิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นไหนใน หก รุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยแอดบอลก็จะพยายามหามารีวิวให้ชมเช่นเดียวกันนะครับผมหวังว่าจะมีคนใจดีส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจบน Facebook ด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้แอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะครับ